อยู่ยากมากเลยครับ เนี่ยใครอยากไปยากการอู้สุดนะบางเตือนนะเฮาใครอยากไปยากการเฮาก็ยากยังเปิดมันได้บ่ แล้วก็บ่ใช่ว่าเฮาบ่ดิ้นรนที่เนี่ยเฮาไปยากหลายเตื้อละเนาะอย่างที่เคยอู้นะว่าทุนทรัพย์เฮามันบ่มีไปตามตามเฮาก็บอกเปิ้นถามเฮาว่าถามหาบัตรเฮามันก็ บางทีก็บอกว่าเนี่ยอันนี้แม่เฮารับรองยืนยันได้แล้วก็ ไปนั่งไปตัวแม่ไงแล้วก็แม่ก็แสดงบัตรของแม่เนาะ
เอาแล้วไปคนเดียวล่ะ
แล้วไปคนเดียวบ่ได้ไป ไปคนเดียวได้ไหน
เคยไปคนเดียวอะ
บ่ไปกับแม่ทุกครั้ง <laughs> ไปคนเดียวไปได้ยังไง
เอาแม่เป็นตัวประกันไง
แต่เรื่องมันนี่ไปกะ ก็บอกว่าเฮาลืมอีกอะเฮาไปกล้าบอกไปสีภาษาว่ามีเฮาก็บ่กล้าบอกว่า
จะไปเยียการก็เปิ่นแบบ ยังอู้ถึงว่าเปิ้นเป็นลูกจ้างให้ลูกจ้างนี่มันต้องเอาบัตรประชาชนต้องมีหันมีนี่มันก็เขาก็ไปแย่มันได้อะ เก่งที่สุดก็คือการก่อสร้างแต่อันเนาะที่เปิ้นบ่ตรวจเนี่ยได้แต่
แม่น
นักๆเท่านั้นน่ะ งานอย่างอื่นนี่ยังไปว่าอย่างเย็บผ้ามันอย่างนี้ต้องมีประกันมีอย่างนี้มันก็อย่างเข้าโรงงานเนี่ยมันก็ไปมาได้ไปก็เปิดมาได้อ่ะต้องไปรับจ้างที่งานแบบบ้านนอกบ้านนาอย่างเงี้ย เนี่ยกับไร่กับนารับจ้างหันรับจ้างนี่อ่ะ แล้วก็ได้เงินมากับบักกี่บาทนะก็แล้วก็ครอบครัวเนาะหลายคนเนี่ย จะไปอากาศดีๆก็เปิ้นก็บ่ได้อ่ะลำบากเจ็บเป็นเย็นอุ่นมากับแม่ก็ต้องวิ่งแม่อยู่ไกลแม่ก็ต้องวิ่งมาอ่ะ มาเซ็นรับรองมารับรองว่าเป็นลูกเขาอย่างอันอย่างอี้อ่ะ ถ้าสมมุติว่าอย่างเขาเป็นนี่เนาะเขารับรองเขาเนี่ยเขาว่าบางครั้งนะแต่ส่วนมากจะเสียเงินหมดเลย สมมุติว่าเรามีเงิน500เนาะ ไปโรงพยาบาลกำหนึ่งเนี่ยโรงพยาบาลเรียกมา400เหลือเงิน100ต้องเอามาจ่ายภายในครอบครัวของ3-4 ปาก มันก็ลำบากตรงนี้ตัว เขาก็หันใจเขาเขาก็เนี่ยสุดละ ไปหลายเตื้อละแต่มันมาได้ก็อย่าได้มาเนาะที่เนี่ยมาได้คืออย่างทุนทรัพย์เขาน้อย คือเขาไปได้อยู่ได้บ่กี่วันบางทีอ่ะ อย่างมุกดาหารนะเขาเล่าไปเนาะเพิ่นบอกคืออยู่อาทิตย์หนึ่งแต่แม่มีเงิน1,000 กว่าบาทแม่อยู่อาทิตย์ได้อย่างไรล่ะ แม่ก็ต้องปีกมาเพราะคืองมไปไงไม่รู้หมูจุดไง มันบอกคือไปหาคนนั้นคนนี้ ไปหาคนนั้นคนนี้ที่ฮู้จักนั่นคือเขาอยู่บ้านเจ้าทั้งนั้น เขาก็บ่ฮู้ว่าเขาไปไหนกันละแตกตื่นกันไปที่ไหนละ เอาคนนั้นมาเอาสีนั้นสีนี้มาแล้วเขาเป็นคน ไปทำมาหากินไปรับจ้างต่างจังหวัดเนาะแล้วเขาจะฮู้จักไผว่าสีไหนสีไหน เขาก็บ่ฮู้ละ เพราะเขาก็ไปเจ้าบ้านอยู่เหมือนกัน ทุกคนที่ฮู้จักกันก็คือเจ้าบ้านอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วเพิ่นบอกให้เขาไปจุดนั้น แล้วคนที่เจ้าบ้านน่ะ เปิ้นไปกันไหนกันหมดละ อย่างคนเฒ่าคนแก่ล้มหายตายจากละอย่างคนหนุ่มนี่เขาก็ย้ายกันไปละ เพราะบ้านเขาก็ไม่ได้อยู่หั่น ทุกเข้าใจคำว่าบ้านเจ้าเนาะ
ครับ
หลายๆที่มาอยู่ด้วยกัน เรื่องเฮียนี่แม่จะอู้ให้ฟังแม่เนี่ย
ครับ
ครูฮ้องไปที่โรงเรียนมาก่อนฮ้องไปเจอเลยบอกว่าเนี่ยละออนเนี่ยอย่างไรมันแบบมี ทะเบียนบ้านบ่มีบัตรบ่มีอย่างสักอย่างสักอันเนี่ยคือว่าเวลาเรียนมาแล้วเนี่ย จะเอาคนท้องอะไรอย่างนะเอาไปลงตรงไหน วิชาอย่างโมนี่นะจะเอาเกรดไปลงอย่างห้องสักอย่างนะแม่บอกเรื่องมันว่าจะเอาไปลงตรงไหน แม่ก็บอกว่าขอเก็บไว้ที่โรงเรียนนี้ได้ก่อนเดี๋ยวจะไปทำเรื่องมาฮื้อ แล้วก็เอาสำเนาอย่างมาฮื้อทีหลังขอให้เราออนเรียนไปก่อน จนต้องหอดทุกวันเนี่ย แม่เงียบมาสำเร็จ แล้วส่วนตอนนั้นเขาก็น้อยเนาะเขาก็ยังตัวน้อยอยู่คือว่า แม่ก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงลูกตัวอย่างตัวอีกคือเขาเหนื่อยเขาอิด
ตอนนั้นแม่คนเดียว ลูกสามคนป่อ
เขาก็ต้องไปรับจ้างเปิ้นได้วันมา200 300อ่ะแล้วลูกเขาทั้งสามคนไปเรียนหนังสือเนี่ยแล้วแม่จะมีเวลาที่ไหนที่จะมีเวลาหายใจเอาที่ไหนเอาเงินตรงนี้ไปหาไอ้ทำเพื่อลูก พอเขาโตเขาอย่างเขาขึ้นมา แม่ก็ลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้หน่อยนึงคือได้หายใจหน่อยหนึ่งอ่ะเขาก็มีครอบครัว จังหวะเขาก็มีครอบครัว เขาก็มีลูกมีเต้าขึ้นมา ไปทำมาหากินอย่างอื่นก็ลำบากละ คือยากการอย่างก็ไม่ได้ละ ก็คือตอยหอยแม่ละรับจ้างเปิ้นไปทั่วไปอย่างเงี้ยละ มันก็ลำบาก
คนไทยตกสำรวจหรือภาษาบางคนอาจจะเรียกคนไทยตกหล่น นะครับ คนไทยตกหล่นก็คือถ้าดูตามนิยามเนี่ยก็คือคนเนี่ยเกิดมาก็มีสัญชาติไทยอยู่แล้ว นะครับ เช่นพ่อเป็นไทยแม่เป็นไทยแต่ตัวเองเกิดมาแล้วไม่ได้ไปดำเนินการแจ้งเกิด ก็อยู่แบบนี้ นะครับกลายเป็นคนไร้รัฐ ไม่มีหลักฐานการทะเบียนราษฎรอะไรก็กลายเป็นคนไทยตกหล่น นะครับ เพราะฉะนั้น คนไทยตกหล่นกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จริงๆแล้วการมีสัญชาติเขาเนี่ยมีตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือไม่ได้ไปดำเนินการไป ลงรายการสัญชาติไทยในทะเบียนราษฎรนะ ทีนี้ มันก็อาจจะมีหลายสาเหตุเนาะอาจจะแบ่งเป็นหลายประเภทกลุ่ม นะครับ หลายประเภทกลุ่มนี่ก็หมายความว่า ในกลุ่มที่หนึ่งถ้าเป็นคนไทยก็จะใช้ระเบียบอีกอันหนึ่ง ถ้าเป็นบุคคลบนพื้นที่สูงหรือกลุ่มชาติพันธุ์หรือชาวเขาเนี่ยก็จะใช้อีกระเบียบหนึ่ง แต่ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการวิธีการเนี่ยการไปดำเนินการลงรายการสัญชาติไทยเนี่ยมันก็ขึ้นกับว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยมีพยานหลักฐานอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยหมายถึงว่าหลักฐานการทะเบียนราษฎรก็ไม่มีหลักฐานที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีพยานบุคคลที่จะมารับรองชัดเจนก็ไม่มีเนี่ย แบบนี้คนแบบนี้เขาเรียกว่าอ้างว่าเป็นคนไทย อ้างตัวเป็นคนไทย ก็ ระเบียบสำนักทะเบียนกลางปี 35 ก็บอกไว้ว่าใช้ข้อ 97 ใช้ระเบียบข้อ 97 สำหรับคนที่อ้างตัวเฉยๆ ก็นำสืบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง บางคนไปได้หลักฐานอะไรหลักฐานการศึกษาว่าเคยมีชื่ออยู่ในโรงเรียนนี้ สอบสวนจนนายทะเบียนเชื่อได้ว่าเป็นคนไทยตกหล่นจริงนายทะเบียนก็เพิ่มชื่อให้อย่างเงี้ยครับหรือบางคนเคยมีหลักฐานการทะเบียนราษฎร นะครับแต่ไม่ได้มาดำเนินการติดต่ออะไรก็ถูกจำหน่ายรายการออกไป นะครับเช่นอาจจะมีทะเบียนบ้านแบบเดิมที่ยังไม่มีเลขประจำตัว นะครับแล้วก็ไม่เคยทำบัตรประชาชนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ลักษณะตกหล่นอีกแบบนึงถูกจำหน่ายรายการออกไปอันนี้ก็มาดำเนินการนะครับ หรือบางคน มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องเป็นคนไทยนะครับแต่ตัวเองก็ตกหล่นไม่มีหลักฐานอะไรเลย นะครับก็มาดำเนินการแจ้งเกิดนะครับเพิ่มชื่อถ้านายทะเบียนไม่เชื่อนายทะเบียนบางรายนายทะเบียนอาจจะสั่งให้ใช้ผล DNA นะครับมาประกอบอย่างเงี้ยครับอันนี้คือกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่ม ชาวเขาเก้าเผ่านะครับอันนี้ก็คือใช้ระเบียบ เรียกว่าระเบียบสำนักทะเบียนกลางนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นระเบียบบุคคลบนพื้นที่สูงนะครับหรือภาษา คนที่รู้จักก็เรียกระเบียบ 43 อันนี้ก็คือกลุ่มคนที่เป็นชาวเขาเก้าเผ่าอยู่ในเขตพื้นที่ 20 จังหวัด เหมือนกันเป็นชาวเขาติดแผ่นดินนะครับไม่เคยย้ายมาจากแผ่นดินไหน 2-3 เจเนเรชันอยู่ในแผ่นดินไทยนี่มาตลอดแต่ด้วยความที่ห่างไกลจากสำนักทะเบียนหรือว่าอาจจะไม่ได้สนใจใส่ใจวันนี้กลายเป็นบุคคลที่ตกหล่นเหมือนกันก็ใช้วิธีการมาแสดงตัวเพื่อ ขอลงรายการในทะเบียนบ้านเรียกว่าขอลงรายการเพราะฉะนั้นการเพิ่มชื่อหรือการขอลงรายการในยะลึกๆของมันแสดงว่าคนเหล่านี้มีสัญชาติไทยอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้มาลงรายการไม่ได้มาเพิ่มชื่อนึกภาพออกไหมครับ ทีนี้จำนวนเท่าไหร่เนี่ย ถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ยเหลือไม่มากแล้วนะ เหลือไม่มากแล้วอาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆถามว่ามีไหมมี เพราะว่า จากการทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นยกตัวอย่างเช่น เด็กบางคนเนี่ยออกจากบ้านจากช่องไปเป็นเด็กกำพร้าอยู่สถานสงเคราะห์เนี่ยครับไม่สามารถติดต่อครอบครัวต้นทางได้เลยอย่างเงี้ยทั้งที่มีญาติพี่น้องอะไรอยู่อันนี้ก็ตกหล่น หรือที่เราเจออีกกลุ่มหนึ่ง บางคนนี่ไม่ได้สนใจใส่ใจนะครับอยู่มาวันหนึ่งเป็นผู้สูงอายุที่จะเจอเยอะนะตอนนี้อายุ60แล้วอยากได้ เบี้ยประกันผู้สูงเบี้ยผู้สูงอายุหรือสวัสดิการที่รัฐเขาจัดให้สำหรับผู้สูงอายุเอ้าแล้วตัวเองไม่มีอะไรสักอย่างอันนี้ก็มาดำเนินการแบบนี้ก็มี ที่จะห่วงนิดเดียวก็คือว่า เรื่องพยานหลักฐาน บางคนเนี่ยอายุเยอะแล้วจะหาคนมารับรองการเกิดอย่างเงี้ยเช่นอายุ70คนรับรองการเกิดอย่างน้อยที่สุดก็อายุไม่ต่ำกว่า10ปี15ปีใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ต้องหาคนอายุ85มารับรอง มันก็เริ่มเหลือน้อย หรือบางทีอายุเยอะนายทะเบียนไม่เชื่อ อาจจะสั่งให้ตรวจ DNA อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเรื่องค่าตรวจ DNA อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะห่วงตรงเรื่องพยานหลักฐานตรงนั้น